ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ นำสายพานเฟืองแล้วก็มูเล่เฟืองนะครับ มาให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นเฟือง XL นะครับ เราวัดขนาดนะครับ ตอนนี้เราทดสอบที่สายพานขนาด 18 นิ้วนะครับ เบอร์ 180 XL นะครับ 18 นิ้วเราวัดที่ด้านข้างไซส์ริมสุดเลยนะครับ ตัวนี้เป็น มูเล่เฟืองที่เป็น XL ขนาด 10 ฟันนะครับ 10 ฟัน 10 ฟัน แล้วก็สายพานขนาด 18 นิ้ว ความยาวทั้งหมด ที่เขาทำได้ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ 3 20 21 22 23 22 ครึ่งนะครับ 22 เซนครึ่ง 22 เซนครึ่งนะครับ ตัวนี้ท่านจะเอาไปใช้งานก็เลือกดูเอานะครับ ตัว ลอกเฟืองหรือมูเล่เฟืองตัวนี้นะครับ เป็นเบอร์ XL ขนาด 10 ฟัน ตัวเนี้ย 10 ฟันเนี่ยมันรูใหญ่สุดมันแค่ 6 มิลนะครับ มี 4 มิล 6 มิล4 มิล 6 มิลนะครับ ดูในแคตตาล็อกนะครับ สูงสุดคือ 6 มิล ถ้าจะใหญ่กว่านี้ก็ต้องเป็น 12 ฟันนะครับ ท่านก็เลือกใช้เอานะครับ ดูสายพานเรามาเทียบสายพานให้ดู เราจะทำไว้อีกคลิปหนึ่ง ตรงนี้อีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่เราทำให้ดู เดี๋ยวเราเปลี่ยนสายพานเล็กลง ครับตรงนี้เป็นเบอร์ 160 นะครับ ก็คือ 16 นิ้ว เราลองวัดดูนะครับ 16 นิ้วจะสามารถทำความยาวได้อยู่ที่19 เซนครึ่งนะครับ สายพาน 16 นิ้ว กับลอกเฟืองเบอร์ XL ลอกเฟือง XL ขนาด 10 ฟันต่อ 10 ฟันนะครับ ก็จะเป็น 9 เซนครึ่ง ถ้า 10 ฟันต่อ 12 มันก็จะสั้นลงมาอีกนิดนึง เดี๋ยวเราไปดูอีกไซส์หนึ่งครับ เป็น 118 1 11.8 นิ้ว ครับ ตัวนี้ 11.8 นิ้วนะครับ เบอร์ 118 XL ใช้ครับ มูเล่เฟืองขนาด 10 ฟันนะครับ 10 ฟัน 2 ตัวคู่นะครับ เราวัดจากริมถึงริมนะครับ ตัวนี้จะได้ 14 เซนครึ่งนะครับ 14 เซนครึ่ง เบอร์ 11.8 หรือ 118 XL นะครับ ตัวนี้ 11.8 นิ้วนะครับ 118 XL ท่านจะใช้งานก็เลือกใช้ดูนะครับ ตัวนี้เราใช้สายพานเบอร์ 180 นะครับ ก็คือ 18 นิ้ว กับมูเล่ขนาด 10 ฟันนะครับ 10 ฟันเราให้ดูนะครับ 10 ฟัน 10 ฟัน 2 ตัวนะครับ เขาจะยาวอยู่ที่ 22 เซนนะครับ 22 เซน เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็น มูเล่ขนาด 12 ฟันดูนะครับ ครับเมื่อกี้อยู่ที่22 22นะครับ ตอนนี้เราก็ มาดูเปลี่ยนเป็นมูเล่ใหญ่ ขึ้นอีก2ฟันนะครับก็จะอยู่ที่
ประมาณ 21.8 นะครับ
น้อยนะครับตัวนี้22น้อย เรากลับไปที่ตัวเดิมนะครับ10ฟันเหมือนกันนะครับอยู่ที่22นะครับถ้า12ฟันก็เหลือ22แบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเพิ่มให้มันใหญ่เท่ากันทั้งสองด้านนะครับก็คือ12ฟันเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับตอนนี้คือ10ฟัน12ฟัน สังเกตนะครับแตกต่างกันนิดเดียวนะครับ
21.7
นิดเดียว นะครับ เพราะฉะนั้นฟันน้อยๆไม่มีผลเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็นฟันใหญ่ๆดูอีกทีนะครับลอง15ฟันนะครับ12 12กับ12นะครับแล้วเดี๋ยว12กับ15นะครับตอนนี้12กับ15นะครับ12 15ก็ลดลงมานิดนึงลดหลั่นลงมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราลอง12กับ30ฟันดูนะครับ ครับนี่นะครับ12กับ30นะครับ12กับ30ตั้งตัวนี้ไว้ริม0นะครับ15 20 21นะครับ12กับ30จะเป็น21 21เซนนะครับ จะเห็นแบบนี้นะครับ12 30 21เซน นะครับแล้วก็การทดที่ทำไมว่าต้องใหญ่ข้างเล็กข้างนะครับก็คืออันนี้หมุน2รอบนี้จะหมุน1รอบนะครับ ดูนะครับ นี่ครึ่งรอบ ครึ่งรอบตัวนู้นหมุนไป1รอบแล้วนะครับครึ่งรอบ15ต่อ30นะครับก็คือครึ่ง1ต่อครึ่งนะครับ จะเห็นว่าการใช้สายพานการใช้เฟืองทด การใช้สเตอร์เหล่านี้นะครับก็เป็นการทดรอบ นะครับสำหรับท่านที่ต้องการใช้งานก็เปิดดูคลิปเหล่านี้นะครับแล้วก็ ดูคำนวณเอานะครับว่าต้องการความยาวเท่าไหร่เบอร์สายพานเราก็มีอยู่ที่หน้าเว็บนะครับ เข้าไปดูได้ ขอบคุณมากครับสำหรับท่านที่สนใจและติดตามสวัสดีครับ